ศาลที่สร้างด้วยศิลาแลงเรียงซ้อนกันเป็นฐานสูงสะท้อนให้เห็นถึงศิลปกรรมที่มาพร้อมกับยุคสมัยแห่งการเรืองอำนาจของชนเผ่าผู้ปกครองเมื่อครั้งอดีต ศาลพระการหรือศาลสูงถูกสร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 16 สมัยขอมเรืองอำนาจ ภายในวิหารนั้นประดิษฐานพระนารายณ์ประทับยืนอันเป็นที่สักการะของชาวลพบุรีในปัจจุบัน
ศาลพระการหรือในสมัยโบราณเรียกว่าศาลสูงนั้น คงเป็นศาสนสถานกลางเมืองที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองลพบุรีนะครับศาลพระการหรือศาลสูงนี้ เชื่อว่าคงสร้างขึ้นเพื่อประดิษฐาน ศิวลึงหรือเทวราชนะฮะซึ่งเป็น องค์รูปเคารพของพระศิวะหรือพระอิศวรในศาสนาฮินดูนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนี้ได้นำเอาเทวรูปของเข้าใจว่าเป็นรูปพระนารายณ์เพราะมีสี่กรไปประดิษฐานแล้วก็เชื่อกันว่าเป็นรูปพระการจึงเรียกว่าศาลพระการในปัจจุบันนะครับ แต่ปรากฏว่าได้มีการค้นพบโบราณวัตถุที่ศาลพระการหรือศาลสูงนี้ซึ่งปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครที่สำคัญสองรูปด้วยกัน รูปแรกก็คือรูปพระพรหมที่มีสี่หน้าพระพรหมนี้เป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งที่สำคัญที่เราเรียกว่าตรีมูรติอันประกอบไปด้วยพระศิวะพระวิษณุและก็พระพรหมนะครับจากการแต่งกายการนุ่งผ้าภูษาทรงนั้นก็เป็นศิลปะร่วมแบบบาปวน เช่นเดียวกันกับรูปของเทพธิดาสองรูปนี้ก็ค้นพบที่ศาลสูงหรือศาลพระการเช่นเดียวกันเป็นลักษณะของเทพธิดาซึ่งมีการนุ่งผ้ายาว จีบเป็นริ้วมีชายผ้ารูปหางปลาขนาดใหญ่ห้อยทางด้านหน้าแล้วก็จากรูปแบบของศิลปกรรมนี้ก็ตรงกับศิลปะแบบบาปวนซึ่งร่วมสมัยกับศาลสูงหรือศาลพระการเช่นเดียวกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่ได้รับข้อมูลจากท่านหม่อมราชวงศ์สุริยวุฒิสุขสวัสดิ์ทำให้เราได้รู้ว่าเจ้าพ่อศาลพระการเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างมากนะครับ ผมเอาข้อมูลตรงนี้มาประมวลนะครับนำเสนอการเล่าเรื่องเมืองละโว้นะครับ ในตอนที่ชื่อว่าศาลพระการศาลสูงในวันนี้นะครับ ลักษณะของการนำเสนอก็จะเป็นการนำเสนอด้วยเทคนิคทางด้านของจิตรกรรมนะครับ หรือ painting นะครับ สิ่งที่ผมนำเสนอวันนี้ก็คือเป็นการจินตนาการและบอกเล่าถึงความเลื่อมใสศรัทธาถือเป็นศูนย์กลางของ จังหวัดก็ว่าได้นะครับ ที่คนก็จะหลั่งไหลมากราบไหว้บูชานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต องค์รวมของการนำเสนอในวันนี้เนี่ยก็บอกเล่าถึงความขลังความศักดิ์สิทธิ์และความศรัทธาที่มีต่อเจ้าพ่อศาลพระการ